Fortuner TRD ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ หน้าแชมป์สุดเท่ค่ะ วันนี้น้องกิ่งมาจัดโปรโมชั่นลดล้างสต็อกค่ะ จากราคาหน้าเต็นท์นะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไม่ขายค่ะ เอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับเรทผ่อนเบาๆ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท คันนี้ผ่อนได้สูงสุด หก ปีนะคะ โทรรับโปรโมชั่นกับน้องกิ่งได้เลยค่ะ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีประกันภัยให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และยังมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปี กับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะคะ ขับสี่ โฟร์ wheel ค่ะ เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะว่าขับดีขับเร็วอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นปีคศ สองพันสิบสอง นะคะ มาพร้อมกับสีขาวมุกยอดนิยมเลยค่ะ สีสวยๆใสๆทั้งคันเลยนะคะ กับหน้ากระจังสุดเท่ค่ะ โครเมียมนะคะ กับไฟดวงใหญ่ๆใสๆกลมโตนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะคะ ด้านล่างก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตสุดเท่รอบคันเลยนะคะ พร้อมกับล้อแม็ก ที อาร์ ดี ตรงรุ่นสุดเท่เลยนะคะ ลายเท่มากๆเลยค่ะ เป็นสีเทากันนะคะ ยางของ Bridgestone ค่ะ ดอกยางหนาๆแน่นๆ ลูกค้ารับรถไปใช้งานได้อีกยาวเลยค่ะ มาชมในส่วนของภายในกันต่อเลยนะคะ กับเจ้า ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะด้ามจับโครเมียมทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ ภายในสุดหรูมากๆเลยนะคะ เป็นสีครีมค่ะ ตัดกับสีดำนะคะ ตรงด้านข้างประตูค่ะ ตกแต่งด้วยเคฟลาร์ทั้งคันเลยนะคะ หนังนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังนุ่มๆแน่นๆอยู่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเบาะของ ที อาร์ ดี ค่ะ จะเป็นเบาะพิเศษค่ะ ปั๊ม ที อาร์ ดี มาเฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นค่ะ มาพร้อมกับพวงมาลัย Kevlar นะคะ ตัวนี้พวงมาลัยมี multifunction ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เลขไมล์ของเขาเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ จอของเขานะคะ เป็นจอเดิมตรงรุ่นเลยค่ะ มีฟังก์ชันต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมายนะคะ เปิดวิทยุได้นะคะ เชื่อม ซี ดี ดี วี ดี ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นวิทยุเดิมจากศูนย์เลยค่ะ ฟังก์ชันเดิมจากศูนย์เลยนะคะ พร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ ห้า สปีดนะคะ สามารถปรับขับ สอง ขับ สี่ high low ตรงนี้ได้เลยนะคะ มาชมภายในกันต่อเลยนะคะ ภายในสุดหรูมากๆค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมนะคะ เบาะด้านหลังค่ะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แทบจะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะปั๊ม ที อาร์ ดี มาให้ด้วยนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังของเขานะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับแอร์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลังอีกช่องนึงค่ะ น้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันอย่างแน่นอนค่ะ มาชมส่วนท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมๆจากศูนย์ทุกจุดเลยค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ เดิมๆค่ะ ไฟเดิมจากศูนย์นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ ค่ะ ขับสี่ โฟร์ wheel นะคะ รับประกันเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันค่ะ ตัวนี้มีกล้องมองหลังตรงนี้ด้วยนะ ฝาท้ายเดิมๆนะคะ ระบบโช้คเดิมจากศูนย์ค่ะรางน้ำสวยๆนะคะ รอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมาเลยค่ะ น้องกิ่งบอกได้เลยนะคะ ว่าคันนี้สวยและใหม่จริงๆ อยากให้ลูกค้าได้นำไปใช้ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยๆอยู่รีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ ไปชมเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะดีเซลค่ะ เป็นรุ่น Top สี่ โฟร์ วินนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่เคยรื้อไม่เคยถอดออกมานะคะ โครงสร้างของเขาค่ะสวยๆเลยนะคะ รอยน็อตไม่เคยงัดแงะแกะไขออกมาค่ะ ลูกค้ารับรถไปมั่นใจได้เลยนะคะน้องกิ่งได้นำทีมช่างทำมาตรวจเช็คระบบฟังก์ชัน ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เพื่อเพิ่มความอุ่นใจให้กับคุณลูกค้าค่ะน้องกิ่งมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งปี หากลูกค้าอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ ที่เต็นท์ เอ พี Auto Car ของเราค่ะ อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะคะ หรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาค่ะ ต้องการผ่อนนะคะ โทรหาน้องกิ่งได้เลย น้องกิ่งส่งเจ้าหน้าที่ไปรับเอกสารมาจากไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะ มีผลอนุมัติผ่านน้องกิ่งจะส่งรถคันสวยๆนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ